Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby. Baby.
เพื่อนหันมา ไปไปเสิร์ฟเอ็มออน
แม่ตำมั่วจังแม่
นี่ก็เป็นส้มตำเอ็มออนนะคะ
โอ้ย ไม่ใช่หนักหวัดนะ
แม่ตำบักหุ่งจัง
อันนี้ส้มตำฉันปะเนี่ย
เออ ส่วนอย่างเกาะ
ส่วนหอยเชอรี่อ่ะ
ส่วนหอยเชอรี่นะคะอันนี้ก็เผ็ดน้ำอย่างกระบู
มาได้จ้าแซ่บแซ่บ
อืม
ตำซัวซัวทะเล
นั่นทำให้เป็นเพจนะคะ แล้วก็เอ็มออนนะคะเดี๋ยวให้เอ็มออนเอ่อทานข้าวเสร็จแล้วก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เอ็มออนนะคะว่าเป็นยังไงมายังไงกับส้มตำเอ่อตำออนเนาะโอ้
ได้ค่ะ เดี๋ยวอ่ะสวัสดีทักทายพี่น้องทางช่องอันนี้ก่อนช่องตามใจบ่
อ๋อเอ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 อ จ้าตำตำผ้าม้วนค่ะ
ตามใจผ้ามวล Official ออฟพี่หยังกับว่ากันไปพี่น้อง
เออเออเออ
ว้าดคนจะได้มาเบิ่งคักเบิ่งแน่แท้
นั่นเห็นบอ
เออสี่หมื่นห้าหมื่นแหม่คนเบิ่งแหม่แต่เบิ่งอีหยังมันกับบ่ได้มีสาระอีหยัง
เออ เออ
คนกับเบิ่งเบิ่ง
<laughs> คนหมักเบิงเนาะคนเบิงเอ็มอ่อนเนาะเออ
เออคนมักเบิ่งเอาบัดนี้เพิ่นถึงแห่คนคือว่าเบิ่ง
เออ <laughs> คนขี้เดียดเออทันดีมักทรงผมเนาะลูกค้าว่านะคะเดี๋ยวให้เอ็มอ่อนกินข้าวสักครู่นะคะแล้วเราจะมาสัมผัสเอ็มอ่อนไหมเนาะโอเคค่ะ
อืม ป้าไปนั่งฝั่งโน้นค่ะ
เบิ้งแม่บ้านอันลุงอัน อันมีกะทิใช่แม่
เป็นยัง
กินแม่มันโลดกูศูนย์ จะอีหยังก็เจ้าสิมาบินลุง
เอียงก็ออกไม่เกิดเอียงก็ลง
แมงวัน
ไม่วันลงใส่
ลุงถ้วยนี่ กูศูนย์ให้กูกินแมงโลด
เอากับบักพริกแห้งมันเป็นในบักพริกแห้ง
อืม มันเป็นอะไรแบบทิ้งเนาะ
นี่มีกะทิเยอะๆกับน้องใบเฟิร์นจ้า เฟิร์สกินต่างโต๊ะหา
ห้าสิบห้าบาท
เฟิร์สกินต่างโต๊ะก่อนเร็ว
คิดต่างตัวอ่อนแน่
โอ้ยขายลูกชิ้นอยู่ น้ำเปล่า หาก่อน อันเอื้อลูกซีนเอื้อลูกซีน เอารถ ลูกซีนแล้วล่ะจ้า
ปาดปากไม่ค่าไหม
น้ำจิ้มเป็นอันสูตรดั้งเดิมคนเดียวนี้ ตั้งสมัยสามกุก
ไม่ค่ายำหมากมากกว่าจ้า
บ่จ้ะ
สีปากไหม
โอ้ยไปสิทธิ์เงินก่อนห้าสิบห้าบาทเดี๋ยวนี้
นั่นลากินแล้วนั่นลา
ห้าร้อยบาทพอดีค่ะ ห้าร้อยพอดีจ้า ค่ะโอ้ยเอากับป้าป่านี่แหละ
มึงเสียบอ
มาดามมาดาม
มึงเสียบอว่ามันหาร้อยหรือบอ
อืม
มึงเสียบอ
มีพิรุธบอลนี่แม่ค้ามีพิรุธบอลนี่
เบียน
ห้าร้อยก็คือห้าร้อยแม่บอบอค่ะ
เอาบ่จันบ่ใจายค่ะ
เออ
สิมากินกันสิมาบอกว่าหาร้อยกิน
สี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
เออ
เสร็จแล้วค่ะคุณพี่ค่ะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบคนละร้อยเศร้า
เอา ถ้าสิได้ยังน้ำมุดเจ้าบัตร
เอามึงมาสั่งเนี่ยสิมาอยากเลยนะมูตูภาษายืนถอดลูกชิ้นซื้อ
เออ
ซื้อกับทุกลูกชิ้นกับซื้อแม้ว่าได้ใส่แบบของน้มใจหนีเฟิร์น
อาใจหนีเอาเงินใจหนี
ห้าร้อยเจ็ดสิบ
คนละร้อยยี่สิบ
หน้าคือปลาดุกเนี่ยนี่กับเยอะนั่นเนาะ
แบบได้นี่แบบได้นี่ คือมาหาลอยไปเพื่อนแบบได้นี่
โกง
เอาเพื่อนเอา
ร้านนี้ร้านนี้ไม่ไม่โกง
ก็จะเหลือสิบบาทค่ะ
โกงแม่
จะเหลือสิบบาทก็จะมาเอาเอาสิบบาทออกดีกว่าจ้า
บอกบอกไปว่าอีอย่างแน่บอกไปนี่ไล่ไปดูมีอย่างแน่นี่
มีอัน
คือสีว่าโกง
คือสิว่าโกงตำซั่วหอยเซอรี่ร้อยหกสิบนี่ร้อยหกสิบ
อะไรขึ้นมาลอยหกสิบ
นี่เลยร้อยหกสิบ
หกสิบหกสิบว่าแมน
เอ้า ก็ร้อยหกสิบเนี่ย
เอาสี่ร้อยเจ็ดสิบใจว่าใช้ทิปมาให้ดอก
โอ้ย
ทิปสิบบาทอ่ะไอทิปสิบบาทอาปากก่อน
ถ้าเอาโคกมาให้ได้ดิ
อาปากเอาโคกใส่อาปาก โอ๊ย
เอามา
มันต้องอมเอาแหม อาปาก คาบเอาบอลมันต้องคือจะเกมบิกิน
สี่ร้อยเจ็ดสิบอีกสามสิบไปใส่เอามาเม
เอาสามสิบไปจะเอาไปอย่าง สามสิบกูคือตำหูเลยเป็นโคกคุณแหม่
เอาก็เอามาที่ละมันสี่ร้อยเจ็ดสิบอะสามเอามาอีกสามสิบเพราะว่าเอาสิบบาทมาอีก
เอากระซ้างเอาใจคำนึง
นั่น
โอ้ย
อือหือ เอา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 
โอ้มาเอาเรื่อง
ลูกค้าคือเก่งเด้อเฟิร์น เฟิร์น
มันเก่งมันเก่งเฮาก่อนค่ะ
เออ
ขายของอย่างไรจะกำไรเดี๋ยวมึงเจอกูกูไปโพสต์ลงเพจเลย
หน่อย ไปเลยค่ะ
ไปโพสต์ลงเพจส่งตามตามใจเลยผู้ใดมาระวังอีนี่เป็นมิจฉาชีพด้วยพี่น้อง
ราคาหาลอยกับจ้าอันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ร้านเราเป็นมิตรบอกไปเฟิร์นร้านเราเป็นมิตร
ร้านตุกความเป็นมิตรอยู่แล้ว
อืม
มิจฉาชีพ
เออ
แน่นอน ต้องเสีย เป็นมิตรมิจฉาชีพ ได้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 
กินเสร็จหรือยังคะอิมออน
เสร็จแล้วค่ะตอนนี้คิดตังเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม อ่านี่
ว่าหันกันว่าหันไปการเบาหยอกเบาเนื้อหัวมวนกันได้พี่น้องเด้อแต่ว่าเบื้องหลังเขารักกันแห้งสนิทกันมาก
จ้า อันมามากินมากินดูดูนี่สิมาลักสูตรเขาบ่นี่หรือจังใดนี่
อ่ะคือสูตรนี่คือได้แล้วค่ะ
นั่น
เหลือแต่สูตรต้มปลาแดกก็คือเปิดร้านขายได้เลยเพราะว่าแหล่งซื้อของเวลาอะไรพวกนี้คือเราเราได้แล้ว
อืม
กระซังค่ะ
เพราะว่า ร้าน
นี่กับนี้ค่ะอย่าเบาหูค่ะออกไป
ร้าน ร้านตามใจส่งมอบให้เราเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราไม่เปิดร้านเป็นคู่แข่งกันนะคะเพราะว่า
แล้วเป็นมิตร
เออเราเป็นมิตร
อืม
มิจฉาชีพค่ะ
แม่กับมือในจะเปิด
แล้วอันมีโครงการที่สิเปิดส้มตำอีกบ่หรือจังใดนอ
นี่ค่ะวางสียุยุยุปากข้างวางสี
สิไปสมัครงานติ
เมนสิไปสมัครงานจ้า
ก็ร้านอีบอนบ่
เมนสิไปยุร้านเอ็มออนสิไปเป็นเจ้าของร้านเอ็มออน
ป้าจะมาเก่งให้ได้ได้
ยุนี่เพราะว่ายุนี่ก็ได้เบิร์ดสุอันสุย่างแล้วเงินก็ได้แล้วลักมือละสองสามร้อยกับบ้าอันบ้าบาทบ้าใบ
ป้าว่าอยู่กำไรไปใส่เหมิด
อืม
อัน
เออ
เอา คันในเบ้านี่ลืมหอดแนวกินลูกค้าอีผากเลย
อันเมียนแฟนคลับถามว่าคือได้ยินข่าวว่าสิมาเปิดร้านของหวานนอนย่ามได้สิได้กินเพิ่นว่า
อัน พี่น้องมันต้องเป็นทั้งสี่ดิการจะเปิดร้านของหวานคือมันต้องมีเวลาที่ยาวแต่ว่าตอนนี้คือสมมติว่าพักสองมือไปงานอีกเหรอ
อืม
มีงานอีเวนต์งานไลฟ์สดเข้ามาเรื่อยๆมันงานมันมันบ่ได้
เออ
fix มาไว้ว่าเออนี่เราจะต้องออกงานวันนี้วันนี้วันนี้แต่ว่าตอนตอนช่วงว่าสิขายเนี่ยคืออ่าเพิ่นว่าท่านได้มีงานมาแต่พอพอพอว่าสิมาขายนี่ ไปงานเด้อวันที่เท่านั้นเท่านี้
งานหลายเนาะงาน
งานก็ได้ลากฮอนวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
สิบเก้า สิบเก้านี่นาจะไปไล่สดบ้านพี่แม็กนานารินค่ะแล้วก็ยี่สิบเอ็ดยูทีหนองวัวซ้อจังหวัดอุดรธานีไปขึ้นรับเชิญกับอ่าที่มั่นใจเกินร้อย
เออ
แล้วก็ยี่สิบสามยูศรีสะเกษค่ะวัดสากำแพงนะคะเป็นงานงานหลวงปู่อยู่วัดสากำแพง ยี่สิบสี่อยู่ที่โคราชเป็นผับเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ไปสามคนค่ะเอ็มออนบูธแล้วก็แบมนะคะสามคน
ติดตามได้เนาะนะ
ยี่สิบสี่อยู่บ้านไผ่อันนี้ก็เป็นผับคือกันค่ะเป็นผับอยู่บ้านไผ่นะคะแล้วก็ยี่สิบเจ็ดขึ้นเวทีรับเชิญอยู่ศิลปินผู้ไทยค่ะพี่น้องผู้ใดว่างมองใดใกล้มองใดก็ต้องไปไปให้กำลังใจไซบอลหรือว่าไปให้กำลังใจศิลปินผู้อื่นก็ได้แต่ที่สำคัญฝากในเด้อพี่น้อง
เจอกันเลยเนาะเออ จ้า
ฝากช่องการติดตามรับชม อาจจะเป็นแบบว่าโดนๆเทือมาพอกันในในคลิปของร้านตามใจแต่ว่าขันผู้ใดคิดฮอดดิมอนกะฝากไปเบื้องทางช่องตลกสาวผ้าหลอกค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า
ผู้ใดอยากพอตัวเป็นปิ่นต้องมาเดนร้านส้มตำตามใจแซ่บลืมผัว
เออว่าว่าสิถามอยู่เพิ่นว่าถ้ากินส้มตำมันรสชาติเอ็มออนฝีมือเอ็มออนนี่มากินอยู่ไสได้เพิ่นว่า
พี่น้องค่ะบ่ต่างกันค่ะ
อืม
อาจจะเพี้ยนเพียนกันจักหน้อย แต่ว่าความนัวนี่อย่าสืบเพราะว่าปลาแดกมาจากหม่องเดียวกัน นั่นก็คือส้มตำตามใจมาได้เลยค่ะพี่น้อง สัญลักษณ์ป้ายก็จะเป็นโรงเรียนสาวัตถีขี่ตรงเข้ามาเลย พี่น้อง พี่น้องมาตามอ่า จี พี เอส เช็คอินมาตาม จี พี เอส เลย
แม่นมาได้เนาะ
อืมมาได้เลยขี่ตรงเข้ามาอย่าไปทางอันพุ่นเด้อ โคกลามโคกหยังมันมันอ้อม
ทาง มันไกลบ่
มันอ้อม
เออ
พี่ พี่พี่พี่น้องต้องวนมาแบบว่า เออสิพอทางเดียว อืมพอทางเดียวเดียวเขาเลย ตรงมาเลย ตรงมา
โทรสอบถามกันได้เนาะ
แมน
จ้า
ทางเบอร์โทรเขาจะติให้ออกเขาจะติแจ้งดอกทางอ่ะนะ
ในเพจเนาะมีในเพจก็มี
โฆษณาเพิ่นเข่าแล้ว เปิดช่องกันว่าท่านในฮอดเดือนอยู่มีโฆษณาเข่า
จ้า อืม
เอ็มวันมาสัตว์เปิดจะว่าแต่ว่าอัดคลิปนี่ยังโลกแน่คนหอมันมีโฆษณา
เอาไว้กาใส่บารมีเอ็มออนนั่นล่ะอืม
อื มค่ะได้บ้างอยู่นี่ก็มีแต่ดาราตัวจันเจ้าแน่ใบเฟิร์นแน่
อืมดาราดาราเพิ่นซุมื้อนี้เพิ่นดังแล้วเพิ่นว่าโตตัว
อืม ว่าตัวอยู่บ่
ว่าโตตัวที่หนึ่ง
เป็นตลอดบ่คือจังไดโควิดมานี่เป็นตลอดบ่
อืม เพิ่นขายดีขายหยังเพิ่นก็เฮ็ดดีเพิ่น
อันไปเที่ยวแหม ไปเที่ยวอันคือเห็นแบบตึกแหตึกหยังแบบดีดี
อืม เป็นผู้ชายถอดสูทถอดหยังพุ่นเด้
เออแต่ว่าบัดยามกลับแหมคืออย่างนี้ครับว่าพี่กับน้ำผัว นั่งรถพุรคันบ่
อัน แม่นนั่งรถคนละคัน
พี่น้องตอนไปตอนไปแต่งงานกันบักดีเด้
เออจัดงานแต่ง
ไปฮอดไป ไปฮอดกระท่อมน้อยแท้เจ้าตัดงานแต่งจัดงานอย่างไห้อย่างดี
ขากลับ
ขากลับพิษกันพี่น้อง
ผิดกันปากัน
เออ ปากัน
นั่งรถคนละคัน
เออเลิศให้โปรโมชั่นแบบนี้ก็มีแต่งแล้วเลิกเลยเนี่ย
อืม
แต่งเอาเงินเนาะ แต่ยังมาแต่งเอาเงินแหม่
นานที่อากาศในค่าดองไม่ตีหนู
เฮ้ย แม่เมียกับว่าไห่ตาดวงนักเทียแขนกับว่าผู สุดแม่แม่สั้นอันเอาเงินอันค่าผูกแขนฉันไปกินกับพาไส้เบิร์ดค่ะยืมเงินลูกก้อนค่ะจังไหนจังวางสั่นแม่ แม่อันยืมก้อนเดิมแม่เสียเอาเงินไปหมุน
นั่น
ล่าสุดไปเป็นหนี้ไล่วันค่ะ
ขาย ขายแม่เลยบัดนี้เอา
เออจังสั่นแหละพี่น้อง
เอาเอา ปิดช่องให้แน่ปิดช่องฝากช่องให้แน่
เออ ขอบคุณพี่น้องค่ะ ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
ผู้ติดตามประมาณเอ้ยพันสี่ประมาณพันสี่
พันสี่ พี่น้องคะมือนี้เป็นผู้ติดตามพันสี่หวังว่าในอนาคตคงจะเป็นสี่หมื่นห้าหมื่นขึ้นเด้อพี่น้องเด้อจังไหนเห็นคลิปนี้เห็นคลิปช่องส้มตำตามใจพาม่วน พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์แน่แชร์ลงเพจเด้อพี่น้องหรือว่าแชร์ลงอ่ะทางกลุ่มก็ได้ค่ะ หรือว่า
จ้า
แชร์ไปหลายๆหม่องหลายๆบอลขอนแก่นมีดานอหย่างเป็นสัตว์เนี่ยเออ
นั่น สนับสนุนกันไปเนาะพี่น้องเนาะพอได้มวนได้หัวมกันเนาะ
เออสนับสนุนกันไป ผู้ใดมีอย่างสินค้าให้รีวิวก็สามารถติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อคลิปบ่แพงค่ะ ราคาเป็นกันเองไม่ว่าจะเป็นสาวใบเฟิร์นเอ็มออนแน่หรือว่าจะเป็นอ่า สันเจ้าจังสี่ก็สามารถที่จะรับรีวิวสินค้าให้กับพี่กับน้องได้นะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้
จ้า
และใครที่อยากทานส้มตำแซ่บๆอร่อยๆก็ต้องมาที่ส้มตำตามใจ ผู้ใดที่ถามว่าเอมออนสิเปิดร้านอีกบอต้องรอเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง ถ้ามีไลฟ์สดอีกเอมออนก็อาจจะเปิดอีกเปิดแบบย่อมเยา
อืม
อืม เปิดแบบย่อมเยาค่ะพี่น้อง ต่อไปในอนาคตอาจจะมีแต่ เอ็มตำอย่างเดียว
เอ็ม เอ็มตำบ่มีย่ำน้ำบอกว่ามีย่ำอ่อน
ย้ำบอกขาย
ย่ำบ่ขายบอกโอ
ค่ะ
้
ฝากไปให้คิด
เออนั่น
เอ็มตำฝากไปให้คิด
เออแปลว่าเพิ่นเลิกกันแล้วเนาะ
แค่นั้นค่ะ